ตั้งจิตอุทิศบุญ อิมินาปุญญากาเมนะ อุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริยุปการาจา มาตาปิตาจยาตกาปิยามะมัง สุริโยจันทิมาราชา คุณวันตานาราปิจา พระมมาราชาอินทาจตุโลกปาราชา เทวตา ยะโมมิตามนุสา จะมัชตา เวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิ ปะกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุกิปังปะเปทโวมะตัง อิมินาปุญญากาเมนะ อิมินาอุทิเสนะจา ขิปังสุลเพเจวะตันหุปทา นาเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทา เยวายถาชาโตภะเวภะเว โอชุติตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมมินา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจวิริเย สุเมพุทธาธิปวโรนาโทวรุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆ นาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโลกสังลพันตุมา สา